วันนี้เป็ดนักล่ามานั่งอยู่ที่ ที่ห้างลอยน้ำนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงวัน มีคลื่นลม ห้างก็โยกไปโยกมา ผ่านมา ช่วงสองอาทิตย์ ที่เป็ดนักล่าไม่ได้มาขึ้นห้างเลยนะครับ มีชะโด ชะโดรุ่น คาบขวดนมเนี่ย หางแดงๆข้างลายๆขึ้นจิบขึ้นจิบ นาทีละครั้งนาทีละครั้งอยู่สองตัว แต่ไม่เห็นมีชะโดตัวใหญ่ อยู่ตรง กอ หญ้าที่เป็ดนักล่าทำเอาไว้ ช่องตรงกลางพอดี เนี่ย ชะโดคาบขวดนม ศูนย์เล็งไม่นิ่งเลยนะครับเพราะว่า ช่วงเที่ยงวันนี้มีลม น้ำเป็นคลื่น ห้างลอยน้ำที่ไม่มีเสาปักลงไปที่พื้น ก็จะโยกไปโยกมา อ่า นี่ ตัวนี้ลายๆ ตัวนี้ยังแดงๆอยู่เลย ใส่ขวดน้ำอ้าวมีสามตัวครับ มีสามตัว ลูกชะโดครับ ก็ไม่บ่อยนักที่เห็น ชะโดตัวเล็กๆที่แยกฝูงออกมาแล้วก็ ว่ายผ่านหน้ากล้องไม่บ่อยนักนะครับแต่วันนี้ เห็นชะโดเล็กๆเนี่ยสามตัวเลย รุ่นนี้ น่าจะน่าจะแยกจากแม่แล้วนะครับ แม่แกไม่น่าจะอยู่แล้ว ขึ้นมานั่งได้ประมาณสัก ยี่สิบนาที ยังไม่เห็นชะโดไซส์ใหญ่เลย ข้างๆกันเนาะอ่านี่นี่นี่ข้างๆกัน เนี่ยอ่า ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ก็ไซส์ประมาณสัก หกขีด ขึ้นอยู่ข้างๆทางด้านซ้ายมือ นับรวมๆกันแล้ว มีชะโดไซส์เล็กอยู่สี่ตัวครับ อยู่ในห้างลอยน้ำ เป็ดนักล่าจะใช้เวลาที่ ขึ้นห้างแต่ละจุดเนี่ย ประมาณ ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนี่ก็คือนานที่สุดละ แต่ถ้ามีเจอ โอ้นี่ขึ้นพร้อมกันเลยสามตัวเลย ไซส์คาบขวดนมขึ้นพร้อมกันสามตัว แต่ถ้าเจอชะโดก็จะจะนั่งแล้วก็เฝ้ารอจนได้โอกาส ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว ยี่สิบ นาทีเป็นอย่างน้อย สังเกตไม่เห็นปลาขนาดใหญ่ ก็เดี๋ยวจะจะลงจากห้างนี้แล้วก็ ไปขึ้นห้างอื่น ปกติก็จะเลือกมาช่วงประมาณสัก เจ็ดโมงครึ่ง ถึงสิบโมงไม่เกินนั้น มองว่าจังหวะเช้าๆ ปลาน่าจะ น่าจะแบบว่า ว่ายเพลินๆน่ะไม่ระวังตัวมาก ก็จะมีโอกาสได้ลั่นไกบ่อย แต่ว่าวันนี้มาช่วงเที่ยงเลย วันนี้มาเที่ยงเลย เห็นแต่ตัวตัวตัวเล็กๆเล็กๆนะถ่ายให้ดูกันอีกรอบหนึ่งตัวเล็กๆเนี่ยอ๋อนั่น จิบปั๊บนั่นขึ้นมาแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเท่าประมาณ ด้ามค้อน ตะกี้ก็มีปลาแรด มีปลากระสูบ แต่ไม่มีชะโดไซส์ใหญ่ ไซส์สามโลสี่โลไม่มี โอเค เดี๋ยวจะพาย้ายไป ไปห้างที่อยู่ที่อยู่ข้างใน อ่ะปั๊บ อ๋อนี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย จิบปั๊บอืม โอเค ลูกชะโดทั้งนั้นครับ อนาคต หกโลห้าโล ไว้เจอกันครับ ไปย้ายห้างกัน หลังจากที่ย้ายห้างมา เป็ดนักล่ามานั่งที่ ที่ห้างสูงสิบสี่เมตรครับ นั่งได้ประมาณแค่ ไม่ถึงสามนาทีเป็ดนักล่าสังเกตเห็นมี มีชะโดจับคู่ครับ เป็นชะโดเรียกได้ว่าไซส์ค่อนข้างใหญ่ คู่นี้น่าจะมีน้ำหนักรวมๆกัน ประมาณเจ็ดกิโลครับ ดูไม่ถนัดเท่าไหร่ ก็น่าจะประมาณว่า ตัวที่สีอ่อนกว่า น่าจะเป็นตัวผู้และตัวที่สีเข้มกว่า น่าจะเป็นตัวเมียครับ ดูไม่ค่อยชัดว่า ตัวไหนตัวเล็กหรือว่าตัวไหนตัวใหญ่กว่ากัน แต่ก็เห็นแล้วว่าว่าขึ้นจิบพร้อมกันสองตัว ไซส์ คืออย่างน้อยต้องมีสามบวก สามบวกถึงสี่โล ไซส์สวยมากแล้ววันนี้ เป็ดนักล่าเลือกที่จะลงมานั่งที่ห้าง ช่วงประมาณเที่ยง แดดอย่างแจ่ม น้ำอย่างใส ภาพออกมาอย่างชัด ก็หลังจากที่แกขึ้นจิบ แกก็หายเงียบไปประมาณสัก สักน่าจะสิบนาทีละ คอยสังเกตดูว่า ใกล้จะถึงเวลาแล้วล่ะ ปกติชะโดใหญ่นี่ก็ น่าจะจิบ เว้นระยะห่างอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้ ถ้าเป็นชะโดไซส์ใหญ่ จุดที่แกขึ้นให้เห็นทีแรก อยู่ตรงจุดที่มี ท่อนไม้ไผ่ ไขว้กันอยู่ตรงนั้น ระยะยิงอยู่ที่ประมาณสัก สักสี่สิบเมตรตรงนี้ ระยะยิงกำลังสวยเลย ดูว่า จะมีโอกาส ขึ้นจิบสวยๆอีกไหม อ่าตัวสีดำ จิบหันหน้ามา เป็นมุมยิงที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ขึ้นเร็วลงเร็ว ไซส์ก็น่าจะมี สามบวกบวก น่าจะถึงสี่ มองเห็นระยะไกลๆ ขึ้นจิบละ ตัวนี้สีออกจะดำๆเดาว่าน่าจะเป็นชะโดตัวเมียครับ ยังไม่เห็นชะโดตัวสี สีขาว ไซส์ก็ใกล้เคียงกัน ซึ่งเป็ดนักล่าเดาว่าน่าจะเป็นตัวผู้ ถ้าจะยิงตัวสีดำนี่เนาะ เป็ดนักล่าก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้อีกประมาณสัก สักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีอีกรอบหนึ่ง ให้แก หันหันหลังขึ้นจิบแบบหันหลัง ยิงแถวแถวต้นคอ แต่ว่ายังไม่เห็นตัวสีขาวนะ จะดูตัวผู้ก่อนหน้านั้น รอบแรกเห็นจิบพร้อมกัน แต่ว่ารอบนี้ยังยังไม่เห็น ยังไม่เห็นตัวสีขาวขึ้นจิบ บาดเจ็บอย่างหนักครับ แล้วแกก็มาซุกอยู่ตรงนี้ เออ จะเคลียร์ยังไงเนี่ยหายไปละ โอ้ย เป็นนักล่ายิงพลาดน่าจะโดนแถวแถวแถวหัวแต่แต่แกไม่ตายนะ แกมาซุกอยู่ตรงเนี้ย มองไม่เห็นจนจนสุดท้ายแกขยับแล้วก็ จมหายลงไป ชะโดตัวสีดำ ตะกี้มองไม่เห็นหัว ถ้ายิงก็อาจจะ อาจจะทำให้แกตกใจแล้วก็สะบัดไปตายตายที่อื่น เพราะเผลอตายใต้ใต้กองอ่า ไอเนี่ยใต้กอง เศษกิ่งหญ้าเนี่ย จบเลยหากันไม่เจอเลย แกจมลงไปละ ดูว่าแก แกจะขึ้นมา รอบที่สองจะขึ้นมาท่าไหนโอ้โห ตั้งนานมองหาแกไม่เจอ แกมาซุกอยู่ตรงนี้ เป็นนักล่ายิงพลาดตะเกีย พลาดตรงไหนเนาะ ย้อนกลับดูอีกทีสิ โอ้ โอเคโอเค เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอครับ แกบาดเจ็บสาหัส นี่ขึ้นมาตรงนี้อีกแล้ว เอาเลยนะเอาเลยนะ เห็นหัวชัดเจน เอาให้เละไปเลย ใส่ไว้ห้านัด แกจวนจะตายแล้วล่ะตั้งแต่ที่แรกแล้วล่ะ ในแม็กใส่ไว้ห้านัดนัดแรกยิงผิด ก็เหลือมาอีกสี่เม็ด จัดให้ครบเลยให้พอเลย อยู่อยู่ขอบขอบช่องเนี่ย ขอบขอบช่องที่เป็ดนักล่าทำเอาไว้เป็นหลุม ห่างช่องมาประมาณสัก เมตรครึ่ง รอบสอง แกขึ้นมาหายหายใจแล้วก็พักเหนื่อย เอาหัวค้าง ค้างอ ดอกจอก กับเศษรากของ ของต้นแหนแดงเอาไว้ ไม่มีดิ้นเลย เพราะว่าเป็ดนักล่ามองเห็น ส่วนต้นคอของแก ก็เลยเล็งไปตรงนั้น ที่เหลือก็ ใส่ใส่ไป เพราะลูกปืนเรามันเยอะ <laughs> เออ เห็นเป็นปลาชะโดคู่ แต่ว่าตัวสีขาวไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ไม่รู้แกหายไปไหน ไม่เจอเลย ตั้งแต่ยิงชะโดตัวสีดำ ชะโดตัวสีขาวก็ไม่เจอเลยไม่รู้แกหายไปไหน มีความเป็นไปได้ว่าชะโดสองตัวอาจจะไม่ใช่คู่กัน อาจจะเป็นแค่ แค่ว่ายแล้วก็ ผ่านๆมาทักทายกันเฉยๆ ภาพตอนที่แกจิบครั้งแรกที่เห็นขึ้นพร้อมกันเป็นนักล่าถ่ายไม่ทันเพราะว่าขึ้นมานั่งได้ไม่ถึงสามนาที หลังจากย้ายห้างมาจาก ห้างลอยน้ำเพราะว่าวันนี้มีมีคลื่นห้างลอยน้ำขยับยิงไม่ถนัด อ่ามีปลาซิวตอด ไม่มั่นใจว่าแกจะจมลงไปลึกๆหรือว่า แกจะค้างอยู่บนเศษกิ่งไม้ข้างบน แต่จากการยิงซ้ำลงไปก็ น่าจะเข้าจุดสำคัญแล้วก็ แน่นิ่งอยู่ตรงนั้น โอเค สองสัปดาห์ครับ ไม่ได้มานั่งที่ ห้างชะโดเลย เดินสาย ยิง แนวแข่งขัน หมดไปเยอะ แต่ไม่ได้ถ้วยมาเลยรอบเนี้ย น่าจะ เป็นที่ เป็ดนักล่าได้ อุปกรณ์ใหม่มาแล้วก็ ไปซ้อมกับอุปกรณ์ใหม่ ไม่ชินครับ ทั้งลำกล้องและก็การปรับแต่งไกอะ ทำให้เกิดการติดขัด ก็เลย ไม่บรรลุความสำเร็จไม่รู้บรรลุเป้าหมาย สองสัปดาห์ผ่านมามานั่ง วันนี้มีโอกาสทำแต้มสวยๆครับ ก็น่าจะมีสามบวกบวก นะดูวิวกันตอนนี้ น้ำแห้งเยอะมาดูวิวกัน นี่เลย นะ ตรงหลุมนี่เลยนะครับ ห่างหลุมมาประมาณเมตรหนึ่ง จมอยู่ตรงนั้น ระหว่างที่เป็ดนักล่ากำลังจะยกโทรศัพท์ออกจาก สโคปแคม มองไปเห็นที่จุดนี้ มีชะโดตัวสีสีขาวอ่ะ สีออกไม่เข้มเท่าไหร่ ขาวก็ได้เขียวก็ได้ ขึ้นมาจิบ น่าจะประมาณ ประมาณสามโลนิดๆ ถ้าแกเป็นคู่หรือว่าเป็นตัวผู้ แกน่าจะขึ้นจิบอีก เดี๋ยวมารอชมกันต่อ เป็ดนักล่าจะยังยังไม่ลงไปงม เดี๋ยวจะรอดูชะโดอีกตัว น่าจะมีสามโลตัวเนี้ย ตัวเล็กกว่าหน่อย เมื่อกี้เห็นเห็นขึ้นมาจิบ ก็ไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวไว้เนาะ กำลังว่าจะ ลงไปงมละปรากฏว่ายังเห็นแกว่ายังอยู่ที่เดิม ไม่รู้ไปแอบจิบ ตรงไหนก่อนหน้านั้น เพิ่งเห็นตะกี้เนี่ย มาดูกันต่อ คลิปยังสรุปไม่จบง่ายๆโอเคครับ จมจมไปซะ จมอยู่ตรงนั้นเลย ไปต้องรีบลงไปเอา เกือบหาตัวไม่เจอครับ น้ำมืดมาก แล้วก็ เดาว่า สามโลเก้าขีดครับ มีแผลเยอะแยะมากมาย นั่นนะดูสภาพ ข้างล่างมีเศษกิ่งไม้ที่เป็ดนักล่าเอามาสุมสุมเอาไว้ รกมาก ถ้าดำแบบว่าลงไปงมตัวเปล่านะ น่าจะลำบากทีเดียว พอดีมี มีถังสำรองอากาศ ก็เลย ดำได้นานหน่อย ถ่ายภาพใต้น้ำน้ำมืดมากครับอยู่ข้างล่างเพราะว่า ผัก ผักตบเชาไอไอเนี่ย ดอกจอกแล้วก็แหนแดงเนี่ย ปกคลุมแสงแดดเอาไว้ ข้างล่างมองอะไรไม่เห็นเลยครับ ส่วนปลาตัวที่ยิงตัวที่สองเนาะ สะบัดสะบัดแล้วก็จมอยู่ตรงนั้น แกน่าจะรอดครับ วันนี้เป็ดนักล่าพอดี นัดทีมงานเอาไว้ไปอีกเส้นทางหนึ่ง เลยไม่มีเวลาอยู่ดูแกแต่ตัวเล็กกว่าครับตัวเล็กกว่า ตัวนี้ ราวๆสักสามเก้าถึงสี่โล ตัวนั้นก็น่าจะอยู่ประมาณสามหน่อยๆเดี๋ยวยังไง ค่อยมาหากันพรุ่งนี้ นะครับพื้นที่ก็โล่งๆแบบเนี้ย แกอาจจะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ น่าจะไปเกยๆอยู่แถวไหนสักที่หนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหากัน โอเค เดี๋ยวจะจะเสียเวลานัดเพื่อน โอเคโอเคครับ มาดูชะโดตัวสีดำใกล้ๆนะครับ มีรูกระสุนเยอะมากแต่ว่า นัดที่ยิงไปที่แรกอะมั่นใจเลยว่า ลอดลงมาใต้ใต้ปากตรงนี้ครับ แล้วก็ทะลุมาอีกด้านหนึ่ง ถือว่าเป็นเป็นแผลที่ฉกรรจ์มากอยู่นะครับ ผ่าน ผ่านตรงส่วนหัวมาเลย อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน ผ่านส่วนหัวมาเลยนะครับ เนี่ย แท่งนี้ แท่งนี้เป็น เป็นยิงทีหลัง เนี่ยเนี่ยแท่งนี้แท่งนี้ที่ยิงก่อน แท่งนี้ที่ยิงก่อนโอ้ทุลักทุเล ทะลุมานี่ รูเยอะมาก เพราะว่าซ้ำไปซ้ำไปสี่นัด จากรูนี้ ทะลุมานี่ รีบครับวันนี้รีบก็เลย ไม่มีเวลาที่จะสังเกตดูชะโดตัวสีขาวตัวนั้น ว่าตกลงแกบาดเจ็บสาหัสและขึ้น ขึ้นไป ค้างหรือว่าไปพัก หายใจอยู่ตรงไหนอ่านี่ทะลุรูนี้อันนี้นัดแรก ลอดมาตรงนี้ทะลุมาตรงนี้นะครับ ผ่านส่วนต้นคอแล้วก็ผ่าน ผ่านส่วนหัวมาเลย แกถึงบาดเจ็บสาหัส ที่เหลือก็จะเป็นนัดที่นัดที่ซ้ำลงไปซ้ำลงไปทั้งหมดสี่นัด ก็น่าจะอยู่ตรงนี้สองนัด เนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้สองนัดเพราะว่ารูใหญ่มาก นี่หนึ่งนัดนี่หนึ่งนัด นะครับ โอเค กระสุนน่าจะมีฝังไปนัดหนึ่งเพราะว่าเห็นรูทะลุที่ ที่โผล่เป็นแผลเนี่ยแค่สามนัด โอเคมามาชั่งดูครับ ตัวนี้จะหนักเท่าไหร่เดาว่าสามเก้านะครับ เดาว่าสามเก้า อ๋อดูตรงๆ ได้สามเจ็ดนะครับ สามกิโลเจ็ดขีด โอเค ตัวสีขาวเล็กกว่า เล็กกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามโลสองไม่เกินสามโลห้าครับตัวนั้นเล็กกว่า เนาะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์อยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์ครับ เพิ่งจะขึ้นนั่งสองห้างย้ายมาก็ยิงชะโดอีกตัวแล้วก็มีชะโดสีขาวที่ยิงแล้วหาไม่เจอหรือว่าอาจจะไม่ตายอยู่ตรงนั้น ไม่รู้แกไปไหนแต่วันนี้รีบครับวันนี้พอดีมีนัดกับทีมงานเอาไว้ นะ คลิปนี้จบที่ ชะโดตัวสีดำสามกิโลเจ็ดขีดครับ ทะลุเยอะแยะมากมาย โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ